NBA นะครับอยู่ในช่วงปิดฤดูกาลนะครับ ตอนนี้เล่นรอบชิงกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านนะครับ ซึ่งทีมอื่นเนี่ยก็ต้องทำงานเตรียมทีมกัน วันนี้ Bleacher Report เขาจะพาไปดูว่าแต่ละทีมเนี่ยมีเรื่องสำคัญอะไรบ้างที่ต้องจัดการในช่วงนี้
ใต้แป้น STORY
เริ่มกันที่ทีมแรกนะครับ นั่นคือ atlantahawks นะครับ atlantahawks เนี่ยช่วงปิดฤดูกาลมีหลายสิ่งที่ต้องทำ อย่างแรกต้องพยายามเก็บไดสันแดเนียลให้ได้ ในปีที่ผ่านมาเขาเล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยม เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีชื่อลุ้นรางวัล Defensive Player of the Year และก็คาริสเรเวิร์ด พิจารณาดีๆ คุ้มค่าไหมต้องเก็บไหม นี่เป็นหนึ่งเรื่องที่ต้องคิด และก็ดาราเบอร์หนึ่งของทีม traeyoung เขาอยู่ในวัย 26 ปี เขามีโอกาสต่อสัญญา 4 ปี 228 ล้าน ต้องคิดหนักๆเลยว่า traeyoung เนี่ยยังเป็นหน้าเป็นตาของทีมอยู่ไหม จะเก็บหรือจะปล่อยทิศทางของทีมเริ่มที่จุดนี้นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ bostonceltics bostonceltics เนี่ยจะเจอปัญหาภาษีอย่างหนักนะครับ ตอนนี้เขาเป็นทีมที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมาก ค่าการใช้เงินของพวกเขาเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 2 ของลีก ซึ่งจะโดนภาษีเส้นที่ 2 นะครับ แล้วจะทำให้เสียเงินประมาณ 400-500 ล้าน ตอนนี้สิ่งแรกเลยเนี่ยฤดูกาลหน้า jasontatum จะบาดเจ็บไม่สามารถลงเล่นได้ พวกเขาจะต้องพิจารณาการสร้างทีมดีๆ ถ้าจะเสียภาษีแบบไม่มีเททัมไม่ดีแน่ๆ เขาอาจซิงกิตกับ jrueholiday และก็อัลฮอฟอร์ด น่าจะเป็นปีที่bostonceltics จะต้องควบคุมเงินให้ดีที่สุดนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือบรุกลินเน็ตบรุกลินเน็ตเนี่ยต้องมาดูทิศทางการนำทีม เขาจะเก็บแคมโทมัสไว้ได้หรือไม่ ถ้าไม่เก็บ แล้วจะเป็นตลาด free agent หรือจะพยายามจำกัดแบบในการเทรดออกไปเนี่ยน่าจะได้ของกลับมา เขามองว่าบรุกลินเน็ตเนี่ยเป็นทีมที่มีเงินเหลือเยอะมาก ในปีนี้น่าจะหัวกระไดไม่แห้ง น่าจะมีทีมต่างๆ นานามากมาย ติดต่อเรื่องเทรดเพื่อใช้เงินของเขาแล้วแลกสิทธิ์ draft น่าจะเป็นทีมเนื้อหอมในตลาดนี้นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือชาร์ลอตฮอร์เน็ตนะชาร์ลอตฮอร์เน็ตเนี่ยมีเรื่อง 2 เรื่องคือราเมโรบอลกับมาร์ควิลเลียมเนะว่าอนาคตจะไปยังไงต่อ แต่จุดที่เขาให้สังเกตเนี่ยเขาอยากให้จับตามองเทรแมนนะกาดตัวจี๊ดกาดตัวจิ๋วอายุ 24 ปี ปีก่อนเนี่ยเล่นไปได้ไม่เยอะมีอาการบาดเจ็บรบกวน เขามี 13 แต้มแล้ว 4.5 แอสซิสต์เขามองว่าเทรแมนชาร์ลอตต้องเก็บให้ดี เด็กคนนี้มีอนาคตนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือชิคาโกบูชิคาโกบูเขาอยากให้โฟกัสที่จอร์จกิดี้การจ่ายรูปหล่อของทีมเนี่ยในปีที่แล้วฟอร์มดีมากๆ แต่ว่า ในปีนี้เนี่ยเจ้าตัวจะต่อสัญญาประมาณ 5 ปี 150 ล้าน เฉลี่ยปีละ 30 ล้าน ซึ่ง ต้องคิดดีๆนะจอร์จกิดดี้เนี่ยเกมการยิงยังไม่ดีขึ้น การจ่ายบอลการคุมเกมใช้ได้ แต่ว่า ต้องพิจารณาดีๆว่า 30 ล้านต่อปีกับกิดดี้เนี่ยมันคุ้มหรือไม่คุ้ม หรือถ้าโดนโกงกว่านี้ไม่คุ้มแน่ชิคาโกบู ทีมต่อมานะครับนั่นคือคลีฟแลนด์คาวาเลียเขาอยากให้จับตามองของไทเจโรม ไทเจโรมเนี่ยในปีนี้เนี่ยโคตรแม่น เขามี 12.5 แต้มยิง 3 แต้ม 43.9% แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยกำลังหมดสัญญาเนอะซึ่งถ้าทีมเนี่ยจะให้สัญญาสวยๆเนี่ย 4 ปี 64 ล้าน ทีมเนี่ยก็จะโดนภาษีฟุ่มเฟือย แล้วจะโดนเบิ้ลหนักไปอีก เขาเลยคิดว่าตรงเนี้ยผู้บริหารต้องคิดดีๆว่าจะเก็บไทเจโรมไว้ หรือจะไปปั้นเด็ก ถ้าเก็บต่อสัญญาโดนภาษีฟุ่มเฟือยนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือดัลลัสมาวลิก เขาคาดเดาว่าไครีเออร์วิงเนี่ยยังไงก็อยู่กับทีมต่อ เพราะเจ็บ ACL บาดเจ็บหนักลงเล่นไม่ได้ เขามองว่าตอนนี้ ต้องลุ้นแล้วว่าไครีที่รับเงิน 40 กว่าล้านเนี่ยหายเจ็บกลับมาจะเป็นฟอร์มเดิมได้หรือไม่ คาดการไกลๆเนี่ยเขาคิดว่าต้นปีหน้าไครีน่าจะเล่นได้ แล้วตรงนั้นเนี่ยมารวมกับคูเปอร์แฟกนะเดาๆ มาดูกันว่าไครีกับคูเปอร์แฟกจะพาทีมดัลลัสไฉไลได้หรือไม่นะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ denvernuggets เราเห็นแล้วว่าเขาเล่นสูสี OKC มาก นิโคลา Jokic คือสมบัติชั้นดีของทีม เขามองว่าทีมเนี่ยควรให้สัญญาไปเลย ตอนนี้ Jokic 31 เอาสัญญา 3 ปี 212 ล้านไป และก็ไม่ว่าจะกระบวนท่าไหนต้องเก็บ Jokic ให้ได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเติมทีมด้วยตัวสำรอง จะทำให้denvernuggets กลับมามีลุ้นอีกครั้งในปีหน้านะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ detroitpistons Pistons เนี่ยเขาอยากให้โฟกัสที่มาลิกบิสลีย์คนนี้สำคัญต่อทีมมาก เป็นมือปืนรอจบวงนอก ช่วยดึงพื้นที่ว่างให้cadecunningham ปีที่แล้วเนี่ยเจ้าตัวเล่นดีมาก มี 16.3 แต้ม ยิง 3 แต้มเป็นที่ 2 ของลีก เขามี 3 แต้มอยู่ 41% ซึ่งค่าตัวเขาเนี่ยแค่ 6 ล้าน เขามองว่าเราเห็นแล้วว่ามาลิกบิสลีย์เนี่ยมันพิสูจน์ตัวเองได้ มันเหมาะกับ detroitpistons ยังไงทีมก็ต้องเก็บมาลิกบิสลีย์ให้ได้ เพราะนี่คืออาวุธสำคัญที่จะทำให้detroitpistons ไปต่อในอนาคตนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Golden State Warriors Golden ก็วนกลับมาเรื่อง kuminga เขามองว่า kuminga เนี่ยอนาคตยังคลุมเครือนะ แต่บางสื่อเนี่ยก็ฟันธงว่า น่าจะต้องไปแหละ แต่ถ้าไปแบบทีมไม่ได้อะไรเลย ก็ไม่คุ้ม โกลเด้นต้องพยายามทำทุกทางที่จะปล่อย Kuminga trade ออกไปปล่อยออกไปให้ได้สิทธิ์ draft นู่นนี่นั่นกลับมาบ้าง ไม่งั้นโกลเด้นจะขาดทุนเกินไป หรือบางมุมมองเนี่ยเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ ต่อสัญญาอีกสักนิด เก็บไว้อีกสักหน่อย น่าจะเป็นมุมที่ดีต่อทีมนะ อันนี้เดี๋ยวมาดูกัน ส่วนทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Houston Rockets Rockets เขาบอกว่าคนที่เล่นดีเนี่ยเป็นเอเมนทอมสันเซนกุลเล่นดี แต่คนอื่นเนี่ยเจเรนกรีนเฟดแวนวีดดิรอนบุ๊กเขามองว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดของ Rockets เนี่ย ช่วยจัดลำดับความสำคัญผู้เล่นให้หน่อย ใครคือมือหนึ่งของทีมกันแน่ เพราะตอนนี้บางทีเราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยเจเรนกรีนฤดูกาลปกติเล่นดี แต่เพย์ออฟก็แป๊กเซนกุลผู้นำได้ไหม เขาบอกว่าอยากให้ทีมเนี่ยเรียงลำดับให้ที แล้วจะ trade จะผ่าค่อยทำหลังจากจัดลำดับตัวเองให้มันเรียบร้อยนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคืออินเดียนาเพเซอร์เพเซอร์เขามองว่าไมล์เทอร์เนอร์ยังไงยังไงก็ต้องเก็บเซนเตอร์คนเก่งคนนี้ไว้ให้ได้ เราจะเห็นแล้วว่าไมล์เทอร์เนอร์สำคัญต่อทีมมากขนาดไหน เกมรับเกะกะที่แป้นเกะกะที่ห่วง เกมรุกยิง 3 แต้มแม่น ซึ่งเวลาที่เพเซอร์ไม่มีไมล์เทอร์เนอร์วงในเนี่ยกระจอกงอกง่อยเลยทันที เขาเลยมองว่าเทอร์เนอร์ยังไงต้องเก็บให้ได้นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์คลิปเปอร์เนี่ยเขามองว่าตอนนี้ทีมเก็บบล็อกดอนแล้ว เก็บนอร์แมนพาวแล้ว แล้วก็จะไปต่อกับ kawhileonard แต่เขามองว่าหัวใจที่สำคัญที่สุดเนี่ยช่วยรักษาเจมส์ฮาร์เดนไว้ เจมส์ฮาร์เดนยังเป็นคนสร้างสรรค์เกม run เกม create เกม ในวัย 35 ปี แต่ sense เกมรุกของเขามันยอดเยี่ยมมากๆ เขามองว่ายังไงก็ตามคลิปเปอร์ต้องเก็บฮาร์เดนไว้ เพราะเป็นหัวใจสำคัญของทีมในเกมรุกนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือลอสแอนเจลิส lakers จุดที่สำคัญที่สุด วงในมีแค่แจ็คสันเฮที่ใช้การได้ เขามองว่ายังไงต้องหาเซนเตอร์เบอร์ 5 มาเล่นเกม rebound มาปกป้องใต้แป้น มา rebound เกมรุกเกมรับ ปีนี้ตกรอบเพราะวงในกระจอกก็ว่าได้ เขามองว่าสิ่งสำคัญที่สุดในตลาดนี้เนี่ย lakers ต้องหาวงในมาก่อน อาจจะมีเงินประมาณ 5-6 ล้าน อาจจะได้ไม้แก่แบบอัลฮาฟอร์ดบบุ๊กโลเปสที่สัญญาไม่แพงมาก แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม lakers ต้องหาเซนเตอร์เท่านั้นนะครับ ทีมสุดท้ายในคลิปนี้เนี่ยเป็นเมมฟิสกิลลี่เมมฟิสกิลลี่เนี่ยเขามองว่าเจเรนแจ็กสันจูเนียร์จะได้สัญญาก้อนโต เขายังเป็นเซนเตอร์ที่สามารถต่อสัญญา 5 ปี 228 ล้าน เขาช่วย rebound ได้ช่วยเกะกะใต้ห่วงได้ เป็น center จอมป้องกัน บางทีเนี่ยสัญญาเจ้าตัวเนี่ยจะทะลุไปเรื่อยๆ เขามองว่าทีมเนี่ยต้องคำนวณเงินดีๆ แล้วก็พยายามหาทางเก็บเจเรนแจ็กสันจูเนียร์ไว้ เพราะยังเป็นหัวใจสำคัญของทีม แม้เงินมันจะเฟ้อก็ตามนะครับ เอาล่ะ นี่คือมุมมองทั้งหมด วันนี้ part แรกมาก่อน ถ้าชอบคอมเมนต์บอกกันก่อน เดี๋ยว part 2ตามมา